สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขากังวลใจอะไรเกี่ยวกับคุณ โอเค เขากังวลใจอะไรเกี่ยวกับคุณ อันนี้ไม่รู้เป็นเรื่องของใครนะ แต่ว่า จากไพ่เนี่ย มีความรู้สึกว่าคุณอะ หนึ่ง คุณอาจจะเคยแต่งงานมาแล้ว หรือมีครอบครัวมาแล้วนะคะ อาจจะผ่านการหย่าร้างมาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเลิกลากันมาแล้ว หรือว่าสองก็คืออาจจะยังไม่ได้แต่งงานหรอก แต่ว่าเคยมีแฟน เคยมีคนรัก ในเชิงที่แบบว่าจริงจังมากๆอะ มาก่อน ก่อนที่จะมาคบหากับเขา ทีนี้ เรื่องหนึ่งที่เห็นว่าเขากังวลใจที่สุด มากๆ ก็คือ คนเก่าของคุณ เขารู้สึกว่าคุณยังมี การติดต่อการสื่อสารกับคนเก่าของคุณ ไม่ว่าคุณจะติดต่อกันในด้วยเรื่องอะไร บางคนเนี่ย อาจจะเป็นพ่อเป็นแม่ มีลูกด้วยกัน แล้วมันทำให้ต้องคุยกันเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีสายใยผูกพันนะคะ หรืออาจจะ คุณกับแฟนเก่ากับคนรักเก่าเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกัน คือไม่ได้คิดอะไรกันแล้วแหละ ก็คุยกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ หรือยังมีเยื่อใยต่อกันอยู่อันนี้เราก็ไม่รู้แต่ในมุมมองของเขาอะนะ มุมมองของเขาอะเขารู้สึกกังวลที่คุณเองเหมือนยังมีการติดต่อยังมีการสื่อสารแล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณยังคิดถึงคนเก่า คุณยังคิดถึงคนเก่าๆของคุณคิดถึงอดีตของคุณ บางคนเนี่ยคุณแสดงอาการ หรือเคยพูดอะไรออกไปที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเสียใจอ่ะคุณเสียใจกับความรักครั้งเก่าและทุกวันนี้ก็ยังเสียใจอยู่อะไรแบบเนี้ย เช่นแบบเสียดายคนรักเก่าหรือเสียใจที่สูญเสียเขาไปอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนคุณยังอาลัยอาวรณ์คนเก่าอยู่ เขาคิดว่า การที่คุณเนี่ยยังเจ็บปวดหรือว่ายังมีการพูดถึงคนเก่าๆหรือแสดงอาการอะไรที่บ่งบอกว่า ยังมีความคิดถึงหรือนึกถึงคนเก่าๆอยู่อะค่ะหรือติดต่อพูดคุยอะไรกันก็แล้วแต่อะ นั่นเพราะคุณยังมีเยื่อใย เราไม่รู้ว่าเขาคิดมากไปเองหรือเปล่านะหรือเขาเป็นคนขี้หึงหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจริงๆแล้วคุณคุยกับคนเก่าหรือเปล่าหรือเขาแค่คิดไปเอง หรือเขาแค่คิดไปเองว่าคุณทำแบบนั้นคุณทำแบบนี้ อ่ะแต่ถ้าจากไพ่เนี่ยเรามองว่าคุณมีคนเก่าๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดว่าฉันไม่เคยแต่งงานฉันไม่เคยมีสามีหรือภรรยาฉันไม่เคยมีแฟนเก่าไม่เคยมีคนรักเก่าไม่เคยมีใครเลยฉันมีคนคนนี้คนเดียวเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณ แต่ ถ้าจากภาพรวมจากไพ่เนี่ย คุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เคยมีอดีตแน่นอน เป็นอดีตที่จริงจังที่ฝังใจด้วยมากๆและเขาก็รู้ เรียกว่าคนเก่าคนนั้นน่ะเคยทำให้คุณเจ็บปวดมากๆ ทีนี้ อีกเรื่องนึงนะคะอีกเรื่องนึงที่เขารู้สึก กังวลใจเกี่ยวกับคุณก็คือตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเรียกว่า สามารถที่จะ เลือกได้ เลือกใครก็ได้เพราะว่า ความมีเสน่ห์ของคุณทำให้ใครหลายๆคนสนใจอยากเข้าหาอยากเข้าใกล้อยากทำความรู้จักเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเลือกได้ และเขาก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะเลือกเขาหรือเปล่าเพราะเขารู้สึกว่าคุณเองเนี่ยก็ต้องหาคนที่เหมาะสมพอเหมาะพอดีกับคุณถ้าคุณอยู่ในจุดที่ดีหรือว่าอย่างเช่นในเรื่องของฐานะการเงินอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในจุดที่ดีคุณก็ต้องอยากได้คนที่ มีฐานะพอๆกับคุณหรือว่า สามารถที่จะช่วยเหลือ support คุณได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าถ้าคุณอาจจะไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีเงินทองมากมาย แต่ว่าคุณมีความสามารถ คุณโดดเด่น คุณเก่ง คุณฉลาด คุณสวย คุณหล่ออะไรเงี้ย คุณดูดี คุณก็อยากได้คนที่ดีๆ เพราะว่า คุณก็รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องรู้สึกว่าแบบฉันก็ดีขนาดนี้ ฉันก็ควรได้คนดีๆ คนที่คู่ควร คนที่สามารถจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว support คุณ หรือทำให้คุณแบบ มีความสุขมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดอย่างนั้น เขาคิดอย่างนั้น แล้วเขาอ่ะก็เลยมีความกังวลว่า แล้วเขาจะเป็นคนคนนั้นหรือเปล่า เขาจะดีพอที่จะคู่ควรกับคุณหรือเปล่า คือ แสดงว่าคนคนนี้ เขาอ่ะ น่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ หรือเขาก็คิดว่าตัวเขาเองอ่ะไม่ดีพอหรือไม่คู่ควรสำหรับคุณ หรือ ถ้าตัวเขาอ่ะเป็นคนร่ำรวย เป็นคนที่มีเงินมีฐานะดี เขาก็ต้องรู้สึกว่าเขามีจุดบกพร่อง หรือข้อด้อยอะไรสักอย่างอ่ะ คือต่อให้มีข้อดีอ่ะ ต่อให้คนคนนี้เขามีข้อดี แต่เขาก็จะต้องรู้สึกด้อยในเรื่องอื่น เช่น อย่างที่บอกว่าถ้าเขาฐานะดีอยู่แล้ว เขาก็จะไปรู้สึกด้อยในเรื่องอื่น เช่น เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาแก่กว่าคุณมาก หรือเขาเด็กกว่าคุณมาก อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า เรื่องของรูปร่างหน้าตา คุณอาจจะเป็นคนสวยคนหล่อ แต่เขารู้สึกว่า เอ้ย เขาไม่ได้แบบสวยหล่อขนาดที่จะไปคู่ควรกับคุณอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะต้องหาจุดบกพร่องจุดอะไรของตัวเองมาเปรียบเทียบอะค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่เขากังวลใจ แต่เรื่องนี้เรารู้สึกว่าไม่ได้แบบ มากมายนักเท่ากับเรื่องแรก เรื่องแรกคือเรื่องคนเก่า เรื่องแฟนเก่าคนรักเก่านะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่เขากังวลใจก็คือเหมือนคุณเนี่ย คุณต้องการความมั่นคง คุณต้องการสร้างครอบครัว ต้องการที่จะแบบแต่งงาน แต่งงานสร้างครอบครัว มีครอบครัวที่อบอุ่น และต้องการคนที่สามารถเป็นที่พึ่งพิงพึ่งพาหรือว่าเป็นที่ปรึกษา เป็นสามีหรือภรรยาที่ support คุณได้อะ คุณดูแบบมีความคิดมีจินตนาการหรือมีความหวัง ในเรื่องนี้ค่อนข้างสูง แล้วเขาเองเนี่ยก็เลยกังวลใจนะคะ เพราะอย่างที่บอกอะว่าเขาอะมีความคิดในเชิงลบกับตัวเองบางสิ่งบางอย่าง หรือด้อยค่าตัวเองหรือมองตัวเอง คือหาข้อบกพร่องให้กับตัวเองอะค่ะ คือไม่มองว่าตัวเองดีหรือคู่ควรหรือ คือแทนที่จะมองหาข้อดีของตัวเองแต่กลับมองหาแต่ข้อเสียของตัวเองอะ ก็เลยทำให้เขากังวลเรื่องนี้ด้วยนะคะ หรือบางทีเนี่ยตัวเขาเองอะอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวยังแบบว่า ยังไม่พร้อมที่จะดูแลใครแบบจริงจังอะ แต่ถามว่าเขาชอบคุณไหมเขาชอบแน่นอนเขาชอบเขารักคุณนั่นแหละแต่ว่า มันเหมือนกับว่าคนหนึ่งที่พร้อมจะจริงจังแล้วแต่อีกคนหนึ่งมันยังไม่พร้อมจะจริงจัง มันก็เลยเหมือนกับขัดขัดกันนิดนึงนะคะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะคือเรื่องที่เขากังวลใจเกี่ยวกับคุณก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ